If you like that, check these out.
สวัสดีแฟนๆช่องแอดทุกคนด้วยนะครับ ฝากทุกคนติดตามทางเพจกลุ่มแล้วก็ เฟซบุ๊ค นะครับ เดี๋ยวแอดจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ ยังไงฝากทุกคนด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สรุปข่าวอาร์เซนอลช่วงเย็น
แซมมี่ม็อกเบล นักข่าวจากเดลี่เมลออกมาบอกว่าทีมปืนใหญ่จะพยายามลองยื่นข้อเสนอขอซื้อตัวดักลาสลุยกองกลางทีมชาติบราซิลของทีมวิลล่า แม้นักเตะเพิ่งจะต่อสัญญาฉบับใหม่กับทีมวิลล่าออกไป แต่การได้เล่นในแชมเปี้ยนลีกและการเข้าร่วมสโมสรที่อยู่ในระดับลุ้นแชมป์ลีกยอมเป็นเรื่องที่ล่อใจนักเตะ มีความเชื่อว่าทางทีมวิลล่าจะมีการตั้งค่าตัวที่สูงมากสำหรับกองกลางคนสำคัญรายนี้ ซึ่งอาจเป็นอุปสรรคของทีมปืนใหญ่กับงบประมาณที่มีอยู่อย่างจำกัดของพวกเขาในตลาดนักเตะรอบสอง จอห์นคอร์ตนักข่าวจากเดอะมิเรอร์ออกมาบอกว่ามิเกลอาเตต้ากำลังมองหาการเซ็นสัญญากับกองกลางตัวใหม่ในช่วงตลาดเปิดเดือนมกราคม และดักลาสลุยของทีมวิลล่าเป็นเป้าหมายอันดับหนึ่งของพวกเขามายาวนาน และทีมปืนใหญ่น่าจะลองวัดใจกับทีมวิลล่าอีกครั้ง มิเกลอาเตต้ายังมีอีวานโทนี่กองหน้าของทีมผึ้งน้อยเป็นหนึ่งในเป้าหมาย แต่เขาอาจจะรอจนถึงตลาดหน้าร้อนปีหน้า เพื่อจัดการกับปัญหาในแดนกลางของทีมก่อน และทีมผึ้งน้อยต้องการค่าตัวอีวานโทนี่ไม่ต่ำกว่า หกสิบ ล้านปอนด์ และอาจจะทะลุไปถึง หนึ่งร้อย ล้านปอนด์หากเกิดสงครามการเสนอราคาขึ้น นอกจากนี้ทีมปืนใหญ่ยังมีแผนที่จะขายครั้งใหญ่ในเดือนมกราคม เพื่อปรับสมดุลทางบัญชี และช่วยให้พวกเขามีเงินก้อนโตสำหรับใช้เสริมทัพนักเตะใหม่ในช่วงตลาดหน้าร้อน อเล็กคุกนักข่าวจากทอล์กสปอร์ตออกมาบอกว่าทีมปืนใหญ่พร้อมจะปาดหน้าทีมนิวคาสเซิลในการยืมตัวรูเบนกองกลางทีมชาติโปรตุเกสในวัย ยี่สิบหก ปีเข้ามาเสริมทัพในช่วงตลาดเปิดรอบ สอง เดือนมกราคม โดยทีมปืนใหญ่ต้องการนักเตะที่จะมาทดแทนโทมัสปาเตที่บาดเจ็บจนถึงช่วงต้นปีหน้า กาเบรียลเจซุสกองหน้าของปืนใหญ่ได้เข้ารับการตรวจร่างกายจากทีมแพทย์ของทีมชาติบราซิลแล้ว รายงานเบื้องต้นออกมาระบุว่ากาเบรียลเจซุสจะถอนตัวออกจากทีมชาติ โดยเขาจะใช้เวลากับครอบครัวที่บราซิลก่อนเดินทางกลับมาสโมสรปืนใหญ่ สื่อของบราซิลคาดการณ์ว่ากาเบรียลมาติเนลลี่และกาเบรียลสองนักเตะของปืนใหญ่จะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริง ในเกมที่ทีมชาติบราซิลจะบุกไปเยือนโคลัมเบียในช่วงเช้าวันศุกร์นี้ตามเวลาของประเทศไทย หลังจากได้เห็นการลงทีมฝึกซ้อม แซมมี่ม็อกเบล นักข่าวจากเดลี่เมลออกมาบอกว่ามาร์ตินโอเดการ์ดจอมทัพกัปตันทีมของปืนใหญ่ ยังคงอยู่ในอังกฤษของช่วงเบรกทีมชาติ ซึ่งทำให้เขาหมดสิทธิ์ช่วยทีมชาตินอร์เวย์ เชื่อกันว่าการตัดสินใจถอนตัวจากทีมชาติจะเป็นปัญหาเกี่ยวกับอาการบาดเจ็บที่สะโพกของเขามากกว่าจะเป็นอาการจากการกระเทือนที่ศีรษะ มีความมั่นใจว่ามาร์ตินโอเดการ์ดจะฟิตทันเกมกับทีมผึ้งน้อย โทมิยาสุฟูลแบ็กของปืนใหญ่ออกมาเปิดเผยว่าตอนที่เขาได้รับบาดเจ็บหนักที่หัวเข่าของเขาเมื่อฤดูกาลก่อนมีแฟนบอลพับกระดาษเป็นรูปนกกระเรียนมาให้เขาด้วยเขากล่าวว่าในตอนที่ผมได้รับบาดเจ็บที่หัวเข่าของผมผมได้รับนกกระเรียนที่พับจากกระดาษจำนวน หนึ่งพัน ตัวจากแฟนบอลปืนใหญ่ชาวญี่ปุ่นเพื่ออวยพรให้ผมหายดี นอกจากนี้ยังมีสถาบันฟุตบอลในลอนดอนที่มีชื่อว่าซามูไรอะคาเดมี่ซึ่งเด็กที่นั่นส่งนกกระเรียนกระดาษมาให้ผมจำนวน หนึ่งพัน ตัวด้วยซึ่งมีความหมายมากฟาบิโอ วิเอราและริดเนลสันสองแข้งทีมชุดใหญ่ได้ลงสนามในเกมที่ปืนใหญ่รุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ปีบุกไปแพ้ทีมเรดดิ้งด้วยสกอร์ สองต่อห้า ในเกมลีกโทฟี่เมื่อคืนที่ผ่านมา โดยทางวิเอรายิงจุดโทษเข้าหนึ่งลูกและพลาดจุดโทษอีกหนึ่งลูกส่วนทางริดเนลสันมีจังหวะโชว์ลากเลื้อยเข้าไปจ่ายให้เอ็ดเวิร์ดยิงประตูไล่มาเป็น สองต่อสาม เตรียมรับมือจีนพร้อมส่งอดีตแข้งลีกอังกฤษลงเจอทีมชาติไทยทีมชาติจีนเตรียมส่งอดีตนักเตะปืนใหญ่ลงสนามในเกมบุกมาเยือนทีมชาติไทย วันที่ สิบห้า พฤศจิกายน ปี สองพันยี่สิบสาม ทีมชาติจีนเตรียมส่งรีเคอร์หรือว่านิโคลัสเยนนาริตมิดฟิลด์ตัวรับ ที่เคยเป็นนักเตะในศูนย์ฝึกเยาวชนของปืนใหญ่ลงสนามเป็นตัวจริงในเกมเยือนทีมชาติไทยในศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือกโซนเอเชียที่จะแข่งขันกันในวันพฤหัสบดีที่ สิบหก พฤศจิกายนนี้เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที สำหรับลีเคอร์เป็นเด็กปั้นของปืนใหญ่ตั้งแต่อายุ แปด ขวบและเคยลงสัมผัสบรรยากาศในเกมลีกสูงสุดของอังกฤษหนึ่งครั้งถ้วนแม้จะไม่สามารถก้าวขึ้นมาเป็นตัวหลักในทัพปืนใหญ่แต่ในภายหลังเขากลายเป็นกำลังสำคัญที่ช่วยให้ทีมผึ้งน้อยเลื่อนชั้นขึ้นมาเล่นในแชมเปี้ยนชิพอังกฤษ ในปัจจุบันลีเคอร์ย้ายมาค้าแข่งให้กับสโมสรปักกิ่งหัวอันสโมสรดังในลีกจีนตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า และในชุดเยาวชนเคยถูกเรียกติดทีมชาติอังกฤษรุ่นอายุไม่เกิน สิบเจ็ด ปีและ สิบแปด ปีจนถึง สิบเก้า ปีแต่ในตอนนี้เขาเลือกเล่นให้กับทีมชาติจีนประเทศบ้านเกิดของคุณแม่สำหรับโอกาสที่ลีเคอร์จะลงสนามเป็นตัวจริงในเกมพบกับทีมชาติไทยมันมีสูงมากเพราะว่าเจ้าตัวออกสตาร์ทให้กับทีมชาติจีนมาสี่นัดติดต่อกันอย่างไรก็ตามมาโน่โพกิ้งน่าจะเตรียมแผนการรับมือนักเตะรายนี้เอาไว้แล้วแน่นอน ปืนใหญ่ซอไม่พอใจทีมชาติบราซิลหากใช้งานเจซุส ทีมชาติบราซิลเสี่ยงที่จะทำให้ปืนใหญ่ไม่พอใจหากเลือกใช้งานกาเบรียลเจซุสลงสนามทั้งที่ยังมีปัญหาเรื่องสภาพความฟิตและทีมปืนใหญ่กำลังจับตามองอย่างใกล้ชิดว่ากาเบรียลเจซุสจะถูกใช้งานอย่างไรในขณะที่ออกไปรับใช้ทีมชาติเดลี่เมลมีความเข้าใจว่ามิเกลอาเตต้าผู้จัดการทีมปืนใหญ่และทีมแพทย์ของสโมสร รู้สึกกังวลว่ากาเบรียลเจซุสยังไม่มีความก้าวหน้าอย่างที่หวังเอาไว้ ในการฟื้นตัวจากอาการบาดเจ็บเอ็นหลังหัวเข่าที่ได้รับจากเกมเอาชนะเซบีย่าเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม และทำให้เจซุสไม่ได้ลงสนามนับจากนั้นทีมปืนใหญ่อยากให้เจซุสอยู่ในลอนดอนเพื่อฟื้นตัวต่อไปแต่ผู้จัดการทีมชาติบราซิลกลับเรียกตัวเขาร่วมทีมสำหรับเกมฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกกับทีมชาติโคลอมเบียและอาร์เจนตินา สำหรับกาเบรียลเจซุสดูเหมือนจะยังบาดเจ็บ แต่ทีมชาติบราซิลต้องการที่จะตรวจสอบสภาพความฟิตของกองหน้ารายนี้ ก่อนที่จะตัดสินใจว่าเขาจะพร้อมหรือไม่ และหากกาเบรียลเจซุสอยู่กับทีมชาติบราซิล เขาจะเดินทางกลับอังกฤษไม่ถึง เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง ก่อนที่ทีมปืนใหญ่จะพบกับทีมผึ้งน้อยในเกมวันเสาร์ เอดูการ์ดปา ผู้อำนวยการฝ่ายเทคนิคของปืนใหญ่ และทีมแพทย์ของสโมสร กำลังคุยกับทีมชาติบราซิลเกี่ยวกับความฟิตของเจซุสอยู่ตลอดเวลา และเจซุสถูกสื่อของบราซิลบันทึกภาพขณะเดินกระเพกเมื่อเขาก้าวลงจากเครื่องบินในคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมา แต่เข้ารับการซ้อมเบาๆในวันพุธในขณะที่เขายังคงอยู่ในช่วงฟื้นตัวต่อไป กาเบรียลเจซุสไม่คาดว่าจะเดินทางไปโคลอมเบีย แต่ทีมชาติบราซิลไม่ได้บอกปัดถึงโอกาสที่กองหน้ารายนี้ที่จะลงสนามในเกมกับอาร์เจนตินาในสัปดาห์หน้า ซึ่งเป็นสถานการณ์ที่อาจทำให้ปืนใหญ่รู้สึกไม่พอใจ โดยเชื่อกันว่าความฟิตของกองหน้าของพวกเขายังต้องการจัดการ ตำนานแมนยูไนเต็ดออกมาแนะนำมิเกลอาร์เตต้าเดือนมกราคมนี้จัดกองหน้าด่วน แกรี่เนวิลตำนานแบ็คขวาของแมนยูไนเต็ดออกแสดงความคิดเห็นว่าทีมปืนใหญ่ขาดคุณภาพในตำแหน่งหน้าเป้า หลังจากบุกพ่ายทีมนิวคาสเซิลหนึ่งต่อศูนย์ สำหรับปัญหาในเกมรุกแสดงออกมาให้เห็นชัดเจนในเกมกับทีมนิวคาสเซิล เมื่อลูกทีมของมิเกลอาร์เตต้ายิงตรงกรอบเพียงครั้งเดียวจากโอกาสทั้งหมด สิบสี่ ครั้ง ทีมปืนใหญ่ไม่มีกาเบรียลเจซุสเนื่องจากเจ็บแฮมสตริงซึ่งส่งผลต่อทีมอย่างมาก และแกรี่เนวิลออกมามองว่าพวกเขาต้องเสริมกองหน้าตัวใหม่ เมื่อเข้าสู่ตลาดหน้าหนาว ตำนานแมนยูไนเต็ดกล่าวกับสกายสปอร์ต ในหลายเกมที่ผมดูปืนใหญ่ในฤดูกาลนี้ กองหน้าตัวเป้าคือปัญหาของพวกเขา ทีมปืนใหญ่จำเป็นต้องทำธุรกิจบางอย่างในเดือนมกราคม และพวกเขาจบเกมนี้โดยมีเลอันโดทอสซาเป็นกองหน้าตัวเป้า